ไปลงสองลงสองปืนลงสอง
ไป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 
ไปกินเอาเลยเข้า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 
หน่อยเดิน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 ไอ้ตาเดินเดิน
ปืนมันฉีกซ้ายนะปืนไม่ต้องเป็นห่วง
หนีตายเหรอหนีตายสัตว์หนีตายไอ้เหี้ยพวกกู24ยังไหวเด็กเหี้ย
กี่ทีปรับแพ้พี่
มันครึ่งชั่วโมงมันมาทันเดี๋ยว
มันเริ่มตีได้ยังอ่ะพี่
มึงฟังกูนะว่าตอนนี้มึงไม่ต้องโฟกัสว่ามันจะโดนปรับเลยมันไม่ทำให้ตัวมันโดนปรับหรอกมึงอยู่นิ่งๆถ้ามึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำมึงก็รอหูมึงก็รอฟังเฉยๆว่าจะทำแบบ อะไรก็นี่ไป แต่ตัดไปเลยเรื่องที่มันจะโดนปรับแพ้หรืออะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็มาตอนเดทแบบเวลาแม่งใกล้ตายแล้วแค่นั้นเอง วันนี้เล่นแค่สี่สกอร์แค่4นะไม่ใช่5นะ ประมาทไม่ได้
สี่วินสี่วิน
สี่วิน ตอนแรกที่บอสบอกว่ามาแล้วมันอยู่ไหนบอส
ไม่รู้เมื่อกี้คันสีแดงไงรถ BM มันอะ เกียร์
มันจะนัด2 ทุ่มเต็มที่ถ้ามันไม่พอไว้เฮีย
รอแม่ง24ไงนี่ ไอ้เหี้ยลีลาชิบหาย
เดี๋ยวเอาผ่านมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา ไม่ได้ฮัลโหลจอดกันเหมือนกันหรือเปล่านี่
มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อน
มาพี่มา
ขอลั่นนะ
ดีๆนะเว้ย มีอัปเดตกักศพไวๆนะกักตรงไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ หมีดินเปล่า
มาเลนนี้ได้ป่ะพี่เปลี่ยนมาเลนนี้ได้ป่ะเนี่ยเลนรถสี่
เล่นเลนขวาได้ป่ะ
ได้เลนขวา
เลนนี้เลนนี้
ยามอย่าไปทางซ้ายนะมั้ย
ตอนรางรถไฟอ่ะดูเพื่อนดีๆนะเดี๋ยวมันไปกัก
ขอเสียงทุกคนเลยนะเว้ยเสียงไอ้คินมันหายไปอะขอทุกคนเลยนะเว้ย
เอาไงลงเลยไหมจะได้ยิงแม่งเลย
ครบยัง
กาดยังประกาศเล่นยัง
ประกาศนานเลยไอ้เหี้ยไปลง
ลั่นดิ
ลงเลยลงเลยมา
มาครบแล้วใช่ไหม
เออครบอยู่แล้วไป
สัตว์ฆ่ามัน
ตก
นั่นเลย
มึงดึงศพมาหลังบ้านนะดึงศพมาหลัง
โฟกัสนะดึงเพื่อนด้วยนะดึงเพื่อนด้วย
ไป กรุ๊ปกันดิไปกรุ๊ปดิไปกรุ๊ปดิห้ามอย่าทิ้งศพเพื่อนนะเก่งแค่ไหนแพ้ลีนะเก่งแค่ไหนแพ้ลีนะรู้เปล่า
ขอดึงไว้นะขอดึงไว้นะ
ดูศพเพื่อนด้วยนะเผื่อโดนดึงไปหลังรถไฟอ่ะ
ดึงศพมาหลังรถนะดึงศพมาหลังรถ
ไอ้คนตัวแรกรอเพื่อนเลย
เฮ้ยรอหน่อยกินรอ
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
พี่ผมล้ม
ไอ้ตันสั่งนะไอ้คนที่จะให้เปิดสั่งนะเออ
เดี๋ยวเพิ่ง
รอปืนสั่งรอปืนสั่งรอปืนสั่ง
ปืนหลังกระบะปืนหลังกระบะ
ขอปืนล้มสองได้ป่ะเราเอาเลย
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
ค่อยๆนะ
เอาผ่านหลังรถเอา
รถดีแม็กคันนึงสีแดง
ไปล้มสองล้มสองปืนล้มสอง
ไปไปไป
ไปไปไปกินเอาเลยเข้า
มาล้นนะมาล้นนะมาล้นนะ
ปืนอยู่ซ้ายนะ
เดิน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 
ดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เดิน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 ไอ้ตาเดินเดิน
ปืนมาฉีกซ้ายนะปืนมาฉีกซ้ายสอง
เฮ้ยดึงเพื่อนดึง
ซ้ายสองปืนมาฉีกซ้ายสอง
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
ปืนล้ม
มา
ดิมาดิมา
มันไปซ้าย
ตันหลังบ้านมัน
ไม่มึงฟังกูถ้า
มาซ้ายนะดึงศพมันมาซ้ายนะ
ไอ้ตันถ้าปืนต้องเล่นปืนต้องกดดันปืนนะโอเค
ปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันอยู่ซ้ายสองนะปืนมันอยู่ซ้ายสองนะปืนมันอยู่ซ้ายสองนะดึงมาดึงศพมันมาซ้าย
ปืนได้ปืนถือ
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเบ๊ซ้ายหลังบ้านกูยิงฟรีหลังบ้านไม่ต้องดันไม่ต้องรีบดันมามากนะกูยิงหลังบ้านฟรี
เพื่อน
มันตายเยอะมาก
เอามันดึงมาดึงมาดึงมา
มัน
ไปเติมเลย
กลับตรงกลางเพื่อนกลับตรงกลาง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรถเรื่องรถไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดึงศพมัน
เล่นไปเล่นไปเล่นไปค่อยๆค่อยๆดันมาฟังกูมึงค่อยๆดันมาใช่ค่อยๆดันมา
ไม่ต้องรีบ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 
ค่อยๆดันค่อยๆดันไม่เป็นไรมันมีแค่มันมีสามตัวเองหลังบ้านเลย
เย็นรีบเราคืนเราคืนไม่ต้องรีบใช่ใช่ใช่เล่นฟังกูนะเล่นแค่รถสีแดงรถสีแดงเห็นไหมรถสีแดงรถสีแดงเห็นป่ะรถสีแดงอ่ะ
ล้มปืนล้ม
ล้มอีกหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งใครว่าอยู่ยิงให้ยิงให้หมดเลย
สวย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 กว่าปืนนะตัน
เล่นซ้าย
เฮ้ยระวังระวังระวังเขาเล่นมึงเล่นมึงเล่นนะน้อง
กดปืนหน่อยกดปืนหน่อย
ดึงมาพี่คิมไปเลยครับ
มึงยิงปืนนี่ปืนอยู่กลางปืนอยู่ตรงกลางปืนอยู่ตรงกลางเกาะกลางปืนอยู่เกาะกลางฝั่งซ้าย
แล้วน้อง
สวยสวยอ่ะเด้เด้สวย
แล้วค่อยๆฟังกูฟังค่อยๆไป
ตรงไหน
ตอนนี้ในห้องเพื่อน
บอก
พอปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องดูศพมาแล้ว ไม่ต้องดูศพมาแล้ว
หนีดิสัตว์หนีตายดิสัตว์
คนหนึ่ง
หนีตายดิเหี้ย
มานะไม่ต้องมาใจเย็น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 
สวยหนีตายหนีตายไอ้สัตว์หนีตาย
ปล่อยพี่เจเลย ไปเติมที่อื่นแล้วคนอื่น
ไอ้กากินังวันนี้
ตาย
ไม่ไหวแล้วไอ้กากินังวันนี้มึง
เดี๋ยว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 หนีตายอ่ะน้อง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 
ดูด้วย
แล้วกูดูไม่ต้องเป็นห่วง
หนีตายอ่ะน้องหนีตายสัตว์หนีตายไอ้เหี้ยพวกกู24ยังไหวเด็กเหี้ย
ไม่ต้อง
กระจอก
ยิงผิดโทษ ยิงตีนแตก
ง่ายเกินเฮียกระจอก
ยิงรับมาเลยเหรอ
หมดแล้วเหรอพี่
น่าจะหมดแล้ว
ไม่กูแย่งคิวเพื่อน
ไม่กี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
รอตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวมันได้หมดกระจอกไอ้นี่มันได้หมดทุกอย่าง
ไป
ออกเลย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 
เก่งมากเก่งมาก นี่ขนาด24นะเนี่ย
พี่ครับพอเล่นได้ไหมครับพี่
ส่วนน้องชายเองโหดมากน้องชาย
ครับพี่
นี่ง่ายกว่าที่คิดมาไฟแรกเก่งมากเอาแบบนี้อีกนะเว้ยเอาแบบนี้อีกชิวๆขอ4-0เลยจะได้ให้รู้ว่าแม่งคนละ tier เราจริงๆไอ้เหี้ย
ตีสูตรแน่จริงๆนะแก๊งแม่งอย่างกาก
ไอ้เหี้ยยังกึ่มอะ
ไอ้ที่เร็วจัดยังไม่
ไอ้เหี้ยเมื่อวานนั่งดู recap เขา
ไม่เล่นแบบว่ากูไม่เห็นโดนกระสุนเลย
เอาอีกเกินไป
เชี่ยกูโดนกระสุนไหมนี่ไอ้เชี่ยเอ้ยงงว่ะ
ใช่ใช่พี่หมีใช่
ไม่ถึงต่าง
ไอ้กินขอแบบนี้อีกนะกิน แบบไหนไม่รู้ว่ากูขอมันไปก่อนอะ เสียงไอ้กบได้ปะ เฮีย <coughs> ตกหลุมรักแม่เบบี้ทีแต่คงไม่มีสิทธิ์ได้ครองจะอีนี้ไม้นี้โมง เฮ้ยโทษ
เจสถ้าเกิดเผื่อมันทะลุฝากแจ้งข้อมูลให้ด้วยนะ
ได้
โอเคโอเคน้องโอเค
ว่าพี่
อะไรนะไม่